สวัสดีครับ ตาอี๊ดพาเที่ยวครับ
สองรวมอ่ะ
เบอร์ดูพ่อค้าขายขนมตี
จะเพิ่มไหมครับ
บักนัดครับ ดูนอนสบาย ขายดีครับเนาะ
ขายดีสบายมากๆ เลยครับผม
เออ ขายดีมาก ดูนอนขายเลย สับปะรดครับ
สั่งได้เหมาได้เด้อจ้า
ครับ สับปะรดชัยภูมิ อันนี้น่ากินมากครับ
หวานนะจ๊ะ
ครับ อะไรดาเรานี่ เห็ดบอก
เห็ด
มีแต่เห็ดมาพร้อม
ฟาง ฟาง ทำกันเอง
หัวหมูม่าม ครับผม เรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ ลงยูทูบ พัฒนาแล้ว ผักสด แตง แตงโมน้อย
อันนี้สั่งสอง
แดงทุกลูก อันนี้บักเขือ
กรอบมาก
เออ อันนี้อะไรนี่ เขืออะไร
เขือเปาะ
เขือเปาะครับ โอ้ น่ากิน ทำไมเก็บมาหน่อยแต่ละวันนี่
ฮะ โอ้ ยังไม่ขึ้นเลย
นี่ มันยังออกไม่ทัน จะเป็นด้านฝั่งนี้ครับ ห่อหมก ห่อหมกปลาทอดครับ ปลาหมอ ปลาช่อนน้อยทอดครับ น่ากินมากครับ อันนี้จะเป็นขนมห่อครับ ขนมห่อ <laughs> บักขามเชื่อม เนอะ <laughs> อันนี้เป็นของพื้นบ้านจริงๆ ครับผม อันนี้จำหยาน ผักสลิด ดูแต่แม่ค้าก็พอแล้วครับ โอ้ย รุ่นเดอะเลย ครับผม เร็วๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ วันอังคาร ทุกวันอังคารตอนเย็นบ่ายๆ เจอกันครับ ตลาดนัดหนองหัวฟาน ขอบคุณมากครับ